ครับทุกคน วันนี้เราจะมาฟาร์มกระดูกเพื่อที่จะไปสุ่มเพื่อให้ได้ไฟที่ทำหมัดมังกร v สองครับทุกคน EP สอง มา มาเริ่มกันเลย เมื่อกี้ผมมาฟาร์มมา นี่ ตอนนี้มีกระดูกอยู่ สามร้อยยี่สิบเอ็ดครับ เหลือแค่ประมาณสองร้อย ไป เริ่มกัน เดี๋ยวไม่ตัดนะครับ เวลามีอะไรผมก็จะตัดไป ในทีนี้ผมขอคุณ ไม่ตัดแล้วกันนะครับ แต่คลิปมันจะสั้นเกินไปเนาะ ได้กระดูกมาสี่อัน ปลา ได้แล้วหนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งดีได้มาตั้งนานละ ไป ไป เอาเข้าไป ไป ครั้งนี้ถ้าไม่ได้อีกนะ ก็ อี พี สาม ถ้าสามไม่ได้อีกก็ อี พี สี่ พอได้แล้วก็ปิดตำนาน ฟาร์มกระดูก หยอกเล่น มาฟาร์มต่อไม่ต้องเสียเวลา ไปไปไปเอาเข้าไปไปไป ซี บี ดี ในคลิปนี้ผมขอไลค์ให้เกิน หนึ่งร้อยไลค์ครับ ขอแค่หนึ่งร้อยไลค์ ผู้ติดตามก็ขอแค่ห้าสิบคนก็พอไม่อยากเอามาก เคมาฟาร์ม สำหรับใครที่รู้จักช่องเข้าปั้นแฮปปี้ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องของเขาด้วยนะครับ เป็น เอฟ ซี เขา เค ในตอนนี้ผมมีกี่กระดูก เอาเป็นว่า เออไปต่อไปต่อ ห้าร้อยไม่ได้ไม่ได้ต้องครบห้าร้อย ไปกันต่อ ทำไมรู้สึกว่าครั้งนี้ช้ากว่ารอบที่แล้ว นี่ตามความคิดของผมนะ เออ Let's go, let's go, let's go. ได้หกอยู่นะ ไม่อยากจะคิดน่ะ ถ้าหนึ่งตัวได้หนึ่งร้อยโคตรสบายบอกเลย ไม่มีอะไรมากก็แค่ฟาร์มบมแล้วก็ไปสุ่มสุ่มสุ่มแค่นี้ ไม่มีอะไรมาก สามร้อยแปดเก้าละ ไป ไม่ได้ โอ้ยโอ้ย กระดูกไม่มีตัวตนอยู่ครับทุกคน ดูสิกระดูกไม่มีตัวตนอยู่ด้วยโอ้ my god กระดูกไม่มีตัวตนอ๋อมีแล้วมีแล้ว นี่ไง มีเรา โอ้โห โอ้โห เออนั่นแหละสวย ไปกันต่อทุกคนไปกันต่อไปกันต่อ ผมน่าแก่แล้วพอดีผมฟาร์มมา เยอะไม่ได้นอนครับ หลอกเล่น บางทีผมก็นอน ผมฟังทั้งวัน いやいや、ไม่น่าจะกินเลย รู้สึกเหงายังไงก็ไม่รู้นะ อยากให้มีคนมาเล่นกับเราด้วยจัง รู้สึกเหงายังไงก็ไม่รู้เนี่ย ถ้าคนเป็นแบบนี้คุณรู้สึกเหงากันหรือเปล่า เป็นผมผมเหงานะ ไหนดูซิมีเท่าไหร่โอ้สี่ร้อย เอาว่าผมจะตัดไปตอนนี้ครบห้าร้อยเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเอาละครับตอนนี้ก็ครบห้าร้อยไปแล้ว โอเค ไปสุ่มกันเลย ไปไปสุ่มกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงที่สุ่ม มามาสุ่มกันว่าจะได้ไหม เอาเอาเอา เอาเฮ้ยต้องรอห้าสิบเจ็ดนาที โอ้ยโอ้ยมากาด ผมจะตัดไปตอนที่เวลาครบแล้วครับโอเคเดี๋ยวผมจะตัด มานะครับตอนนี้ก็ผมสุ่มได้แล้วนะครับ นี่กระดูกผมมีแปดร้อยกว่าผมไปฟาร์มมา ฟาร์มเพียงคน ปะ สุ่มกันจะได้ไหม ปรับ โอ้ยรอบแรกไม่ได้ รอบสองไม่ได้ รอบสามล่ะจะได้ไหม สามไม่ได้ สี่รอบสี่ ปั๊บโอ้ย ไม่ได้อ่ะ รอบห้า ป้าบโอ้ยไม่ได้ รอบหก ปั๊บโอ้ยไม่ได้วะเฮ้ย มันได้ยากจังวะ รอบเจ็ด ยากจังอ่ะ ดูดิไม่ได้เลยรอบแปดโอ้โห ไม่ได้อ่ะ มันจะได้ยากไปไหนนะเว้ย เริ่มท้อละ โอ้ผมท้อละ โอ้โหท้อว่ะ โอ้ไม่ได้อ่ะ ก็ อี พี สองก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบาย โอ้ย ไม่ได้อีกละ